ถูกใจได้ผลอาจทำตลอดโครงการคนละครึ่ง อาจทำควบคู่ไปกับโครงการช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง รัฐบาลจะนำเสนอคนละครึ่งควบคู่กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ซึ่งวิธีการจะเป็นอย่างไร มาติดตาม รับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง ช่วยกดติดตาม และกดไลค์หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการสื่อสารพัฒนา การจัดทำคลิปที่เป็นประโยชน์คลิปใหม่ๆ ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต่อไป และหากชื่นชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กับอีกหลายๆคนหลายๆท่าน ช่วยกดแชร์ ส่งต่อๆให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปกันเลยครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสวัสดิการทันข่าว 4.0 สำหรับโครงการคนละครึ่งที่ทางรัฐบาลได้ดำเนินอยู่ปัจจุบัน ถือว่าประชาชนทั่วไปที่ไม่มีและไม่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ถูกใจเป็นอย่างมาก และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ซึ่งทางรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังอาจทำตลอด หรืออาจทำควบคู่ไปกับโครงการช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เนื่องจากผลตอบรับค่อนข้างดี ทำให้เกิดความต้องการอยากใช้จ่ายในกลุ่มคนรากหญ้า และชนชั้นกลาง สามารถกระจายรายได้ให้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ จากการใช้จ่ายคนละครึ่ง ซึ่งรัฐบาลช่วยออกครึ่ง ประชาชนควักจ่ายอีกครึ่ง คาดว่าทางกระทรวงการคลังจะเตรียมนำเสนอเรื่องนี้เข้าสู่ประชุมครม.พิจารณาในโอกาสต่อไป ซึ่งทางช่อง YouTube HR Channel ขอขยายความที่ทางรัฐบาลจะใช้ควบคู่กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนั้น อาจจะเปิดให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เข้าร่วมสมัครและสามารถใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งได้ อาจจะโอนเงินเข้าภายในบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเปิดให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ได้ทำการลงทะเบียน ใช้จ่ายคนละครึ่งได้ อย่างไรต้องรอพิจารณาจากครม.กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ หากมีข่าวที่อัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้กันอีกรอบนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังกันนะครับ หากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง เพื่อจะได้รับชมคลิปสาระดีๆ ที่เป็นประโยชน์ และเป็นคลิปใหม่ๆ ของทางช่อง YouTube HR Channel ก่อนใคร ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ